โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาสอนอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำมงกุฎนะครับ แบบชื่อผมเลยนะ ที่มันมีมงกุฎอะทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ แบบที่ คุณไม่ต้องไปเอาอะไรของใครนะครับ ก็คือแบบทำเอง 100% อย่างแรกก็คือให้คุณกดเข้าไปตรงที่มันเป็นคล้ายๆ ตรงนี้ทุกคน นี่ตรงรูปที่มันเป็นคล้ายๆคนสองคนนะทุกคน นั่นแหละที่แบบเข้าไปแล้วมันจะเจอเพี้ยนอะไรแบบนี้ เป็นแบบเวลาเราลบเพี้ยนอะอยู่ตรงนั้นนะทุกคน นี่ทุกคนกดเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรา เปิดกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเพี้ยน คุณก็จะเห็น คุณ นี่ครับ คุณจะเห็นคนนี้นะครับ ก็คือคุณจะเห็นคนนี้นะครับ คุณเห็นชื่อเขาไหม มันมีมงกุฎนะครับ คุณก็ให้คุณนะครับคัดลอก ID มานะครับผม แน่นอนว่าคนที่โดนคัดลอกไม่เป็นไรนะครับผม โอเค กดออกเลยนะครับ กดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้คุณนะครับ เข้าไปแป๊บหนึ่งนะครับ แบต 4% เดี๋ยวชาร์จแบตไม่เข้า แป๊บ โอเค แล้วก็ให้คุณกดเข้าไปใน Google นะครับผม ก็ให้คุณไปคัดลอก ID ที่มี เขาเรียกว่ามงกุฎนะครับ แล้วก็ค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า Garena นะครับผม เว็บเติมเกมนะครับ Free Fire นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเว็บเติมเงิน กดเข้าไปคำว่าเติมเงินนะครับผม เป็นเว็บเติมเกมนะครับ เป็นของ Free Fire น่าจะเป็นของ Free Fire นะครับ เป็น เว็บเติมเงินนะครับผม โอเค รอแป๊บหนึ่งตอนที่มันเข้าเว็บเสร็จก็แล้วกัน รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โอเค กดกากบาทไป
ยังบอกว่าอายคน
โอเค มันก็จะมีหลายเกมให้คุณเติมเกมเลยนะครับ ให้คุณเรียกเป็น Free Fire เพราะว่าคุณเล่นเกมฟรีก็จะมีเชื่อม Facebook กับ ID ผู้เล่นเดี๋ยวให้คุณเรียกเป็น ID ผู้เล่นเพราะว่ามันจะง่ายกว่าครับ นี่ก็ให้คัดลอก ID เอา ID คนที่คุณคัดลอกมาใส่ลงไป นี่อันนี้มันก็จะมาหน้าเติมเงินแล้วนะครับ แล้วก็กดขีด3ขีดนะ ไอ้ที่มันอยู่ทางนี้ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ชื่อของคนที่คุณก๊อปนี่ครับ เนี่ยมันก็ให้คุณก๊อปไป นี่ครับ มันก็ให้คุณคัดลอกไปครับ นี่กด ช้ำนะทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ให้คุณออกจากแอปมาครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปแปะไว้ที่ใน YouTube กันแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวให้กิน กินบ่ได้มันเผ็ดอัน มันเกี่ยงใส่บักพริก
แมวเพชร โอเครอสักครู่นะครับผมตอนที่มันเข้า YouTube เสร็จกันเดี๋ยวขอตัดคลิปไปนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้า YouTube มาแล้วนะครับ ให้คุณกด คลิกไปแล้วกดวาง นี่ครับ คุณก็จะได้มงกุฎมาแล้วสามารถเอาไปวางในชื่อในเกม Free Fire ได้ครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากนะครับฝากอะไรดีนะ ฝากกดติดตามช่องราชาฟรีไฟผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์ให้สำหรับช่องราชาฟรีไฟกันแล้วกันนะครับ